โอ้ยลูกค้ามาแต่ทางไหนเนาะมารยาทดีครับถอดเกิบไปหน้าห้อง โอ้สุดยอดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยผู้ใดถอดเกิบไปหน้าห้องเนาะ
คุณแม่
โอ้ยแต่เมนมารยาทดีคักแต่เนาะใส่มาโหลดเด้อแม่เด้อ
จ้า
มาแต่ทางไหนนี่
โคราช
โคราชโอ้มาไกลแท้สวัสดีครับสวัสดีครับ กินข้าวกินปลามายัง เฮ้
กินแล้วค่ะ
คือมาไกลแท้
กิน กินแต่ข้าวปลายังไม่ได้กินเลย
รอไหมล่ะ
เอ้ยกินได้ข้าวปลามาท่านได้กินโอ้ยแต่เมียนไม่รุ่นคักแต่เนาะ เออรอเนี่ยใส่หมวกโก้โก้ไปหยังแต่มื้อนี้เบิ่งโอ้ยสะพายกระเป๋าเบิ่งใส่เกิบเพิ่นป๊าดโอ้ยนี่
อืม
อายุจักเศร้าแล้วนี่
โอ้ย เกือบหกแล้ว
เกือบ6แล้วบ่โอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะมาเอารถหยังมื้อนี้
ปิกอัพจ้ะ
ปิกอัพเอาอีหยังอีซูซุโตโยต้า
อีซูค่ะ
อีซูซุเฮ็ดอาชีพหยังอยู่ครับนี่
เหมาตัดไม้ยูคา
เหมาตัดไม้ยูคา
เหมือนเดิม
เช็คเครดิตยังหรือทำ DLD อยู่ทำ DLD อยู่เดี๋ยวเช็ค
ก็
เคยออกรถกับพี่หมิงไหม
เครดิตประเมินวงเงิน พี่หมี
หมิง
หมิงโอ้ โอ้
สองคันหนึ่ง
ออกไปตั้งแต่รุ่นไอ้หมิงเพิ่งบอก
จ้ะ
เอาไปสองคัน
นี่จักปีแล้ว 3 ปีแล้วมั้ง2 ปี
ลูกค้าเคยมาหาหนูลูกค้า
3 ปีจะ4 ปีแล้ว
หาสำเนาไม่เจอลูกค้าขับรถมาหาถึงเต็นท์
อ่า อ่า
ก็เลยขอมีเบอร์ลูกค้าไว้ลูกค้าโทร
อ๋อ เออลูกค้าเก่าเลย สั่งข้าวให้แกยัง
<laughs> สั่งแล้วรอข้าวมาส่งก่อนเลยพี่
โอ้ยข้าวกับมาซาเถอะคนเฮงมาไกลเฮงหิวข้าว
อืม
เออ ร้านไหนนี่เยอะตำหนิเลย
นั่นน่ะชอบคันดำมัน
เออ เอาขั้นดำบ่
อ๋อเขาเอามาส่งเราแต่หนูไม่ได้เดินลงไปดู
เออ งามอยู่เลยละขั้นดำ เออมักบ่มัก
นั่ง
เอาไปอย่างนี้เอาไปเหมาใหม่ต่อบ่
เมีย
นี่
เอาไปใช้ในหน้างานแหละจ้ะ
อ๋อไปใส่อยู่หน้างาน
จ้ะ
เออ นะครับ มาตั้งแต่จักโมง
ออกจากบ้าน7:30ค่ะ
7 โมงเนาะมาหอดปีจักโมงนี่10 โมง
มาฮอดพี่10 โมงกว่า
3 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง เมื่อยบ่มาสะแก้ว
โอ้ยธรรมดาวิ่งสองรอบ
บ้านอยู่ทางไหน
ครับ
อยู่โคราชจ้ะ
อยู่ทั้ง
อยู่เมืองโคราชเลย
อยู่เสิงสางจ้ะ
อ๋ออยู่เสิงสาง เสิงสางกับแดนบุรีรัมย์มา
จ้ะออกมาโนนดินแดง
เนี่ยแดนเสิงสางบุรีรัมย์โนนดินแดงมานะครับคอยไปเล่นอยู่แถวโรงเรียนเสิงสางอยู่
ลงเขามา จ้ะ
นี่ก็วิ่งผ่านทุก
อ๋อโรงเรียนเสริงสาง
เดือนเดือนละสามสี่ครั้งก็มีเลย
เอาเสิงสางนี่เขามีดาราดังหลายคนในโรงเรียนเสิงสางน่ะหูจักบ่
มีอยู่จ้ะจ้ะ
มีครูจูน
ค่ะ
ครูอย่างนะครูออด
จ้ะ
ครูอย่างอีกผู้หนึ่งนะเออครูเตนน่ะนะโอ้ยข่อยละเบิ่งเล่าทุกมือเบิ่งแต่หัวย้อนน้ำเล่าครูเตนกับครูออดนี่ครูจูนคณิตศาสตร์เออ
ครูแตน แล้วก็ไอ้นักร้องก็ไอ้อะไรนะ
มดบ่
ไม่ใช่
เอ้ยอะไร
ไอ้มอสอีกคนนึงแล้วก็อะไรแช่มลำเนี่ย
อ่า แล้วเจ้าอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเราเลยบ่โอ้ยเดี๋ยวสิไปยามหาสว่าสิไปหาครูจูนเนาะเออสิไปยามครูจูนเนาะเออครู
จ้ะ จ้ะ โอ้ครูจูนนี่เพิ่นนี่อันนี้เลยได้เพิ่นฮอตเลยเด้
เออเพิ่นงามเนาะครูจูนเพิ่นงามเนาะข่อยละเป็นหมู่ในไอ้ TikTok ใน IG เพิ่นอยู่ครูจูน
จ้ะ
เออคุยตั้งแต่เล่ายังบ่ทันดังจนเล่าแบบโอ้ดังมาแล้วเออติดตามอยู่แล้วก็มาครูออดกับครูแตน
จ้ะ ครูแต นจ้ะ
เออครูจูนก็เป็นคนปั้นให้ปั้นช่องเฮ็ดให้หยังเดี๋ยวนี้เราก็ออกไปเฮ็ดเองมาแล้ว
จ้ะ จ้ะ
นะครับดังดีพากันเฮ็ดพากันม่วนเนาะ
ออกไหมพี่บอล
จ้ะอ๋อ
เออ นี่กำลังเช็คเครดิตอยู่เอาเดี๋ยวหาข้าวหาปลาลูกค้ากินเด้ออย่าให้เล่าอดข้าวอดน้ำเด้มาพี่ต้องกินน้ำกิน
บ่อดดอกจ้ะ
กาแฟบ่
นะ
กาแฟบ่
กาแฟเราโอเคอยู่
โอเคอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวออกไปหาเองค่ะ
เดี๋ยวจัดการให้เซลป๊อปไอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เซลป๊อปอายกำลังทำเช็คเครดิตอยู่
เออ
ไม่ยากหรอกบอกเข้ามานี่บ่อยจะชินแล้ว
โอ้ยมาจนชินแล้วมาหยังบ่อยมาซื้อรถ
จ้ะมาดูรถนี่แหละจ้ะ
ไม่ดูรถ
บ่แม่นมาเอารถมาซ่อมเด้บ่แม่นเด้
บอจ้ะ
บ่เคยเข้าสอบเลย
รถออกไปดีบ่
ดีค่ะ
ไม่เคยมีปัญหา
ใช้ ดีมากไม่มีปัญหาเลย
ตอนนี้มีว่าประตูไอ้กระจกมันจะดังหน่อยนึงดังก็
มันดังแคลก
ตามอายุใส่งานมัน
เวลา
จ้ะ
ใส่มาซื้ออยู่ผีจักคันหลักคันนี้จะเป็นคันที่3
จ้ะ
เนี่ย
โอ้สุดยอดอีหลีว่ะซื้อรถคันที่ 3
ถ้าคันที่สามผ่านลูกค้าจะมาคันที่สี่
มันจะมีรถเก๋งตามไปอีกคันหนึ่งนะ
ว้า เจ้าซื้อไปยังหลายแท้
เพราะพี่น้องเยอะ
โอ้พี่น้องหลายโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังสิซื้อไปใส่หลายดอกรถ
น้องสาวจะเอารถเก๋งอีกคันหนึ่ง
บ่แม่นว่าบ่อยากขายเด้ ย่านเจ้าบ่ ซับมือเพียนซับมือย่านเจ้าเมื่อยขับรถ บ่แม่นหยังหรอกไป
อันนี้ครับอีหลีออกมาครับอีหลี
เยอะว่าข่อยก็คือกันได้อยู่บ้านข่อยนี่ 3-4 คันแล้วข่อยก็สิไปหาซื้อรถเครื่องมาขี่แล้ว
คันเดียวกับมือจะตายแล้ว
ข่อยจังสิขับมื้อนึงข่อยก็เครียดแล้วว่าข่อยสิเอารถหยังมาเฮ็ดงานมื้อนี้ เอาอย่าข่อยบ่กวนเด้ออย่าให้น้องเฮ็ดให้ต่อเอกสารขาดหยังบอกเด้ออย่าข่อยจัดการให้ขอบคุณหลายๆครับ
ขาดแต่เงินใส่หรอครับ
เอ้ยข่อยนี่ต้องขอเจ้าเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาพี่น้องมาหาข่อยเด้ออยู่สักเกี่ยวครับ มามวนมาสนุกกันได้ครับข้าวฟรีข้าวฟรีน้ำฟรีกาแฟฟรีไวไฟฟรีโอทีเบิกได้เด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้เสี่ยยะไปก่อนขอบคุณพี่น้องหลายๆสวัสดีครับ